ชาย ชาตโยดม กับลุคใหม่สุดปัง วิกกี้ สุนิสาถึงกับแซวเหมือนได้สามีใหม่ สวัสดีค่ะทุกท่าน ข่าวฮิตติดโซเชียลวันนี้ ขอพาทุกคนไปอัปเดตเรื่องราวของคู่รักคนดัง วิกกี้ สุนิสา และชาย ชาตโยดม ที่ถึงแม้จะมีกระแสข่าวลือออกมาเป็นระยะ แต่ล่าสุดบอกเลยว่าความรักของทั้งคู่กลับยิ่งแน่นแฟ้นกว่าเดิม สิ่งที่สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับอย่างมาก คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของชาย ชาตโยดม ใครที่ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่ คงจะได้เห็นภาพลุคใหม่ที่ดูดีขึ้นจนผิดหูผิดตา จากหนุ่มอบอุ่นกลายเป็นหนุ่มหล่อสุขภาพดีที่ดูอ่อนกว่าวัย จนแทบไม่น่าเชื่อว่าปีนี้จะอายุ 48 ปีแล้ว แหล่งข่าวใกล้ชิดเผยว่า แรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้คุณชายหันมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง ก็คือน้องทริส ลูกชายสุดที่รักนั่นเอง คุณพ่อชายอยากมีสุขภาพแข็งแรง เพื่อจะได้เล่นกับลูกชายได้นานๆ และช่วงนี้ก็มีงานที่ต้องโชว์รูปร่างมากขึ้นด้วย ถือเป็นเหตุผลที่น่ารักและน่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ เมื่อสามีหันมาดูแลตัวเองจนดูดีขนาดนี้ ภรรยาคนสวยอย่างวิกกี้ สุนิสา ก็ไม่พลาดที่จะชื่นชมสามีออกสื่อ ในหลายๆ บทสัมภาษณ์ วิกกี้จะพูดถึงความภาคภูมิใจ ในความตั้งใจและวินัยของชาย ในการดูแลตัวเอง จนถึงกับแซวว่าเหมือนได้สามีใหม่เลยทีเดียว ฟังแล้วก็อดอมยิ้มตามไม่ได้จริงๆค่ะ ประเด็นที่หลายคนยังคงสงสัย และมีข่าวลือออกมาเป็นระยะเกี่ยวกับเรื่องโลกสองใบของคุณชาย ล่าสุดในบทสัมภาษณ์ วิกกี้ก็ได้ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนว่า เธอเชื่อใจสามีมากๆ เพราะชายเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย และถ้าหากจะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นจริง เธอมั่นใจว่าจะต้องรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงแน่นอน คำพูดของวิกกี้สะท้อนให้เห็นถึงความรักและความเชื่อมั่นที่ทั้งคู่มีให้กันอย่างเต็มเปี่ยม จากความเปลี่ยนแปลงทั้งรูปร่างหน้าตา และทัศนคติที่มุ่งมั่นในการดูแลครอบครัว ไม่แปลกใจเลยที่หลายๆ คนยกให้ชาย ชาตโยดม เป็นสุดยอดสามีแห่งปี ไม่ใช่แค่หล่อขึ้น แต่ยังเป็นคุณพ่อที่น่ารัก และเป็นสามีที่ภรรยาไว้วางใจอย่างที่สุด นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ที่แท้จริงของเขา เรื่องราวความรักและความอบอุ่นของครอบครัวนี้ ถือเป็นข่าวดีที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆ คน ที่กำลังมองหาแรงกระตุ้นในการดูแลตัวเอง หรือกำลังเผชิญกับข่าวลือต่างๆ ในชีวิตคู่ หวังว่าเรื่องราวของวิกกี้และชาย จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับข่าวฮิตติดโซเชียลในวันนี้ อย่าลืมติดตามชมกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ